สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน sheet นะครับ ตารางคำนวณนะครับ แบบมี ai ช่วยในโปรแกรม Canva เวอร์ชันเดือนเมษายนครับ หรือว่า April นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกครับ เข้าที่โปรแกรม Canva นะครับ อ่ะทีนี้ดูนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ จะมีคำว่า sheet นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับอ่าตัว Excel นะครับอ่ะ คลิกเข้าไปที่ sheet นะครับ ทีนี้เขาจะมีอ่าตัว template ขึ้นมาให้เรานะครับ เป็น template sheet นะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับ ว่าเราอยากได้อะไรนะครับ ที่ด้านซ้ายนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ หรือถ้าเราไม่เอานี่เราก็สามารถพิมพ์ข้อมูลของเราไปได้เลยนะครับ เช่นนะครับ ปึ๊บ นี่ผมลองนะครับปึ๊บ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์สูตรได้นะครับ เช่นเราจะบอกซ้ำใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ให้เขาหาให้ enter นี่เห็นไหมครับ ได้แล้ว อันนี้ก็คือเป็น เหมือนกับ อ่า Excel ของเรานะครับ นี่นะครับซ้ำ หรือ เรานี่นะครับ สามารถสร้างใช้ สร้างตารางได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ว่าอยากให้ทำอะไรนะครับเช่นผมลองอา นะครับ ให้ลองสร้างนะครับ ตารางนะครับ คำนวณ นะครับ วัตต์ อุปกรณ์ ไฟฟ้าโดย สามารถ คำนวณ ได้ หลาย อุปกรณ์นี่นะครับตัวอย่างนะครับสมมตินะครับ ผมว่าคำนวณวัตต์ไฟฟ้า จากนั้นก็กดสร้างนะครับเดี๋ยวผม แก้ข้อความไม่ถูกนิดนึงนะครับ กดสร้างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ เขาก็จะขึ้นนะครับปุ๊บ นะครับว่ากี่วัตต์อุปกรณ์นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสูตรนะครับ นี่เป็นแบบว่าอัตโนมัตินะครับ คือจริงๆ ถ้าเราเอาข้อมูลใส่ให้ละเอียดนี้ก็คือ สามารถคำนวณให้เราได้เลยนะครับ ครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้กันดูได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ